ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับก็ผมครับคนเก่าคนเดิมนะครับ ก็วันนี้จะมาแจกโปรแกรมแทงตัวชุบนะครับ ก็เป็นโปรแกรม crack จากDiscord ดีๆท่านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปชั่นนะครับ ก็รันโปรแกรมขึ้นมาเลยครับ แล้วก็ใส่คีย์มั่วไปเลยนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ รอมันรัน โอเคหลังจากที่เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ตั้งปุ่มคีย์ลัดนะครับ ผมจะเป็นตัว H นะครับ นี่ครับ แล้วก็ปากหลักขึ้นมา กดเปิดนะครับเนี่ยครับ จะแทงลงนี้เลย นี่มันใช้กับไม้ได้เลยนะครับ เนี่ยครับ ใช้กับไม้ได้เหมือนกัน นี่ครับ ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้เลย ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปผมเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ เจอกันคลิปหน้า